คลิปนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน ESP-Now ในโหมดตัวรับ 1 ตัว รับข้อมูลจากตัวส่งหลายตัว โดยผมจะกดสวิตช์ที่บอร์ดตัวส่งทั้งหมด 4 บอร์ด แล้วแสดงผลออกทางหลอด LED ในตำแหน่งที่แตกต่างกันที่บอร์ดตัวรับนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับ จากที่ผมได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วเกี่ยวกับ ESP-Now ว่าสามารถแบ่งการสื่อสารแบบทางเดียว หรือ One Way Communication ออกได้เป็น 3 แบบ ได้แก่การสื่อสารแบบตัวส่ง 1 ตัว ส่งข้อมูลหาตัวรับ 1 ตัว การสื่อสารแบบตัวส่ง 1 ตัว ส่งข้อมูลให้ตัวรับหลายตัว และการสื่อสารแบบตัวรับ 1 ตัว รับข้อมูลจากตัวส่งหลายตัว ซึ่งการสื่อสารแบบ 1 ต่อ 1 ในแบบแรกนั้น ผมได้ทำคลิปตัวอย่างการใช้งานเอาไว้ในคลิปที่แล้ว และข้อมูลบางอย่างที่ผมพูดถึงจากคลิปนั้นจะสามารถนำมาต่อยอดใช้งานในคลิปนี้ ซึ่งส่วนไหนที่ผมได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้ว ผมจะไม่อธิบายซ้ำในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับและสำหรับการสื่อสารผ่าน ESP-Now ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ ก็คือการสื่อสารแบบตัวรับ 1 ตัว รับข้อมูลจากตัวส่งหลายตัว ผมจะใช้บอร์ด esp8266 จำนวนทั้งหมด 5 บอร์ด แบ่งเป็นบอร์ดตัวรับ 1 บอร์ด และบอร์ดตัวส่ง 4 บอร์ด โดยบอร์ดตัวรับจะเป็นบอร์ดเดิมที่ผมใช้สาธิตการส่งข้อมูลแบบ 1 ต่อ 1 ในคลิปที่แล้ว โดยจะมีหลอด LED ทั้งหมด 4 ดวงต่ออยู่กับขา D1 ถึง D4 สำหรับบอร์ดตัวส่ง จากคลิปที่แล้วผมได้ต่อสวิตช์4ตัวเข้ากับบอร์ดตัวส่ง 1 บอร์ด มาในคลิปนี้ผมจะใช้บอร์ดตัวส่ง 4 บอร์ด ต่อสวิตช์บอร์ดละ 1 ตัว โดยผมจะต่อสวิตช์เข้าไปที่ขา D1 ของบอร์ดตัวส่งแต่ละบอร์ดตามที่แสดงในรูปนี้ ในส่วนของการทำงาน ผมจะเขียนโค้ดให้บอร์ดตัวส่งส่งข้อมูลไปหาบอร์ดตัวรับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนสถานะของสวิตช์ที่ต่ออยู่กับขา D1 ของบอร์ดตัวส่ง และในส่วนของบอร์ดตัวรับเมื่อได้รับข้อมูลจากบอร์ดตัวส่งแล้ว ก็จะต้องระบุให้ได้ว่าบอร์ดตัวส่งที่ส่งมานั้นคือบอร์ดตัวไหน จากนั้นให้แสดงสถานะการกดสวิตช์ที่บอร์ดตัวส่งส่งออกมาทางหลอด LED 1 ดวงต่อ 1 บอร์ดตัวส่ง การที่จะแยกได้ว่าบอร์ดตัวส่งตัวไหนส่งข้อมูลมานั้น เราสามารถทำได้โดยการระบุ ID ของบอร์ดแต่ละบอร์ดให้ไม่ซ้ำกัน ตัวอย่างนี้ผมจะระบุ ID ของบอร์ดตัวส่งเป็น 1-4 ในการส่งข้อมูลไปยังบอร์ดตัวรับ ก็จะต้องทำการส่งเลข ID ที่เป็น ID ของตัวเองไปให้ตัวรับด้วย โดยหลอด LED 1 จะใช้สำหรับแสดงสถานะสวิตช์ของตัวส่ง ID 1 หลอด LED 2 จะใช้สำหรับแสดงสถานะสวิตช์ของตัวส่ง ID 2 หลอด LED 3 จะใช้สำหรับแสดงสถานะสวิตช์ของตัวส่ง ID 3 หลอด LED 4 จะใช้สำหรับแสดงสถานะสวิตช์ของตัวส่ง ID 4 และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมได้ต่อวงจรสำหรับบอร์ดตัวส่งทั้ง 4 บอร์ดเสร็จแล้ว โดยผมต่อลงบนเบรดบอร์ดเดียวกัน เพื่อจะได้ใช้ไฟเลี้ยงจากแหล่งจ่ายเดียวกัน หมายถึงว่าผมสามารถเสียบสาย USB สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงเข้าไปที่บอร์ดใดบอร์ดหนึ่ง แล้วไฟเลี้ยงจากบอร์ดนั้นจะถูกจ่ายไปเลี้ยงอีก 3 บอร์ดที่เหลือด้วย ซึ่งในการใช้งานจริง เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยงจากแหล่งจ่ายเดียวกันแบบนี้ก็ได้ แต่สำหรับในคลิปนี้การต่อแบบนี้นั้นจะเป็นการง่ายต่อการสาธิตนั่นเองนะครับ เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาดูในส่วนของโค้ดกันบ้างสำหรับการส่งข้อมูลแบบตัวรับ 1 ตัว รับข้อมูลจากตัวส่งหลายตัวผ่าน ESP-Now นั้น เราจำเป็นต้องรู้ MAC address ของบอร์ดตัวรับ เช่นเดียวกันกับในคลิปที่แล้วสำหรับวิธีการที่จะรู้ MAC address ผมจะไม่อธิบายซ้ำแต่ทุกคนสามารถดูและทำตามคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งหากดูจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้ก็จะเห็นว่าเลข MAC address ของบอร์ดตัวรับของผมก็คือเลขฐาน 16 ทั้งหมด 6 ชุด ตามที่ลูกศรสีแดงกำลังชี้อยู่ หลังจากที่เรารู้เลข MAC address ของบอร์ดตัวรับแล้วก็ให้ Copy ไปเก็บไว้ใน Notepad ก่อน เพื่อที่จะได้นำไปป้อนในโค้ดของบอร์ดตัวส่งในขั้นตอนการอัปโหลดโค้ดของบอร์ดตัวส่งนะครับและในขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นขั้นตอนของการอัปโหลดโค้ดของบอร์ดตัวรับ ซึ่งโค้ดที่ใช้ในการทำคลิปนี้ ผมจะแชร์ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไว้ให้ในคำอธิบายคลิปเหมือนเดิม ก็ให้เปิดโค้ดที่ชื่อ receiver code ขึ้นมา โดยในโค้ดก็จะมีการ define pin ที่ใช้ควบคุมหลอด LED ทั้ง 4 ดวง โดยใช้ขา D1 ถึง D4 ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการสร้างตัวแปร structure เพื่อใช้สำหรับเก็บข้อมูลที่ตัวส่งส่งมา ซึ่งผมได้ประกาศตัวแปร 2 ตัวคือ ID เป็นตัวแปรประเภท integer และ LED เป็นตัวแปรประเภท boolean จากนั้นก็สร้าง structure message ที่ชื่อว่า myData เอาไว้เก็บข้อมูลที่ได้รับมาจากบอร์ดตัวส่ง และต่อไปก็จะเป็นการสร้าง structure message แยกสำหรับบอร์ดแต่ละบอร์ดโดยชื่อว่าบอร์ด 1 ถึงบอร์ด 4 ซึ่ง structure ของบอร์ด 1 ถึงบอร์ด 4 นั้นจะมีตัวแปรจำนวน 2 ตัวเหมือนกันทั้ง 4 บอร์ด คือ ID และ LED ในความจริงคือเราจะประกาศให้ตัวแปรสำหรับรับข้อมูลแต่ละบอร์ดไม่เหมือนกันก็สามารถทำได้ แต่ก็จะต้องไปจัดการกับโค้ดฝั่งตัวส่งด้วย ซึ่งก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำความเข้าใจต่อไป หากว่าเราใช้งานจนชำนาญแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะให้ structure ของบอร์ดแต่ละบอร์ดมีจำนวนตัวแปรเท่ากันทุกตัว เพื่อง่ายต่อการสาธิต และจะได้ไม่ต้องประกาศ structure แยกกันหลาย ๆ ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสร้าง array ที่เป็นชนิดเดียวกันกับ structure message สำหรับเก็บ data structure ของบอร์ด 1 ถึงบอร์ด 4 เลื่อนลงมาดูในส่วนของ callback function ที่ชื่อ onDataReceive ที่จะเป็นฟังก์ชันที่ถูกเรียกเมื่อได้รับข้อความจากบอร์ดตัวส่งทั้ง 4 บอร์ด การทำงานในส่วนแรกของฟังก์ชันก็จะเป็นการ print เลข MAC address ของบอร์ดตัวส่งที่ส่งข้อความเข้ามาออกทาง Serial Port ต่อไปก็จะเป็นการ Copy ข้อความที่ได้รับไปเก็บไว้ใน My Data จากนั้นก็ print เลข ID ของบอร์ดที่ส่งมาออกทาง Serial Port แล้วก็นำค่าตัวแปร LED ที่ได้รับมาไปเก็บไว้ในตัวแปร LED ใน array ของบอร์ดนั้นๆ จากนั้นก็ปริ้นค่าตัวแปร LED ที่ได้รับออกมาทาง Serial Port โดยค่า 1 คือ off ค่า 0 คือ on ซึ่งอ้างอิงจากวงจรขับ LED ที่ผมได้ต่อไว้นั้นเป็นแบบ Active Low นะครับ จากนั้นก็ทำการโยนค่า LED ของบอร์ดทั้ง 4 บอร์ดเข้าไปที่คำสั่ง Digital Write เพื่อสั่งงานหลอด LED ทั้ง 4 ดวง ตามตำแหน่งที่ได้ตั้งไว้ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เสียบสาย USB เชื่อมต่อบอร์ดตัวรับเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วคลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น nodemcu 1.0 เลือก COM port ให้ตรง จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ เมื่ออัปโหลดบอร์ดตัวรับเสร็จแล้วก็ให้ถอดสาย USB ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ออก แล้วเสียบสาย USB อีกหนึ่งเส้นเข้ามาแทนเพื่อจ่ายไฟเลี้ยงให้กับบอร์ดตัวรับนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เปิดโค้ดที่ชื่อ Senders Code ขึ้นมา ซึ่งโค้ดตัวนี้จะเป็นโค้ดสำหรับอัปโหลดไปที่บอร์ดตัวส่งทั้ง 4 บอร์ด อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวอย่างนี้ผมจะให้บอร์ดตัวส่งทำงานเหมือนกัน คือส่งค่าสถานะของสวิตช์ไปที่บอร์ดตัวรับ เพราะฉะนั้นผมก็จะสามารถใช้โค้ดตัวเดียวกันนี้อัปโหลดไปที่บอร์ดทั้ง 4 บอร์ดได้ แต่ถ้าหากโปรเจกต์ที่เราออกแบบนั้นแตกต่างกันออกไปจากนี้ เช่น บอร์ดตัวส่งตัวที่ 1 ส่งค่าอุณหภูมิและความชื้น บอร์ดตัวส่งตัวที่ 2 ส่งค่าระดับน้ำ บอร์ดตัวส่งตัวที่ 3 ส่งค่าความสว่าง ซึ่งค่าที่เราต้องการส่งนั้นแตกต่างกัน เราจำเป็นต้องแก้โค้ดฝั่งตัวรับและฝั่งตัวส่งให้ match กันด้วยนะครับ แต่สำหรับตัวอย่างนี้ผมสามารถใช้โค้ดเดียวกันได้ เพียงแต่ต้องแก้ไขเลข ID ของบอร์ดตัวส่งให้ไม่ซ้ำกันแค่นั้นเองนะครับ มาไล่ดูโค้ดในฝั่งของบอร์ดตัวส่งกันก่อน ส่วนแรกจะเป็นการกำหนด pin ที่ใช้สำหรับอ่านค่าสวิตช์ตรงนี้ผมกำหนดเป็น pin D1 ส่วนต่อไปเป็นการกำหนดเลข MAC address ของบอร์ดตัวรับที่เราต้องการส่งข้อความไปหา ตรงนี้ผมกำหนดเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง format จะต้องเป็นเลขฐาน 16 ที่ขึ้นต้นด้วย 0x จำนวน 6 ชุดแบบนี้นะครับ ส่วนต่อไปเป็นการกำหนดบอร์ด ID ของบอร์ดตัวส่ง ซึ่งตัวเลขตรงนี้ที่จะกำหนดจะต้องเป็นเลข 1-4 เท่านั้นนะครับ เพราะถ้าหากจำกันได้ในโค้ดของฝั่งตัวรับผมประกาศ array เพื่อเก็บข้อมูลที่บอร์ดตัวส่งส่งมาไว้แค่ 4 ชุด ถ้าเรากำหนดบอร์ด ID ของบอร์ดตัวส่งให้นอกเหนือจาก 1-4 จะทำให้ข้อมูลที่ได้รับจากบอร์ดตัวส่งนั้นถูกนำไปเก็บไว้นอก array ที่ได้จองไว้ ซึ่งอาจจะไปทับค่าของตัวแปรอื่นๆทำให้บอร์ดตัวรับทำงานผิดพลาดได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการสร้างตัวแปร structure เพื่อเอาไว้สำหรับส่งไปให้บอร์ดตัวรับ ซึ่งผมได้ประกาศตัวแปรไว้จำนวนเท่ากันกับที่ประกาศไว้ในโค้ดของบอร์ดตัวรับคือ 2 ตัว ได้แก่ ID เป็นตัวแปรประเภท integer และ switch เป็นตัวแปรประเภท boolean จากนั้นก็สร้าง structure message ที่ชื่อว่า mydata เพื่อเอาไว้เก็บข้อมูลที่จะส่งไปให้บอร์ดตัวรับ เลื่อนลงมาดูในส่วนของฟังก์ชัน loop ก็จะมีการเก็บค่าบอร์ด ID ไว้ในตัวแปร mydata.id และเก็บค่าสถานะของ pin D1 ที่ต่ออยู่กับสวิตช์ไว้ในตัวแปร mydata.switch จากนั้นก็ทำการเช็คหากสวิตช์มีการเปลี่ยนสถานะจากปล่อยเป็นกด หรือจากกดเป็นปล่อย ให้ทำการส่งข้อความไปหาบอร์ดตัวรับ โดยการเรียก espnow send ตัวนี้นะครับ และโยนตัวแปร structure ที่ชื่อ mydata เข้าไป เสร็จแล้วก็ทำการเก็บค่าสถานะของสวิตช์ไว้ในตัวแปร sw previous เพื่อเอาไว้ทำการเช็คเปรียบเทียบสถานะของสวิตช์ในลูปถัดไปนะครับ ในส่วนของการอัปโหลดโค้ด ผมจะอัปโหลดบอร์ด ID 1 ก่อน เพราะฉะนั้นตรงบอร์ด ID ตรงนี้ก็ให้เป็นเลข 1 ถูกต้องแล้วนะครับ โดยบอร์ด ID 1 ผมกำหนดให้เป็นบอร์ดตัวซ้ายบนนะครับ ก็ให้เสียบสาย USB เข้าไปที่บอร์ดตัวซ้ายบนก่อน จากนั้นคลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดและพอร์ตให้ตรง แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลด เมื่ออัปโหลดบอร์ด ID 1 เสร็จแล้วก็ให้แก้โค้ดในส่วนของบอร์ด ID เปลี่ยนเป็นเลข 2 สำหรับบอร์ด ID 2 ผมกำหนดให้เป็นบอร์ดตัวขวาบนนะครับ ก็ให้ย้ายสาย USB มาเสียบบอร์ด ID 2 แล้วอัปโหลดโค้ดนะครับ เมื่ออัปโหลดบอร์ด ID 2 เสร็จแล้วก็ให้แก้โค้ดในส่วนของบอร์ด ID เปลี่ยนเป็นเลข 3 สำหรับบอร์ด ID 3 ผมกำหนดให้เป็นบอร์ดตัวซ้ายล่างนะครับ ก็ให้ย้ายสาย USB มาเสียบบอร์ด ID 3 แล้วอัปโหลดโค้ดนะครับ เมื่ออัปโหลดโค้ด ID 3 เสร็จแล้วก็ให้แก้โค้ดในส่วนของบอร์ด ID เปลี่ยนเป็นเลข 4 สำหรับบอร์ด ID 4 ผมกำหนดให้เป็นบอร์ดตัวขวาล่างนะครับ ก็ให้ย้ายสาย USB มาเสียบบอร์ด ID 4 แล้วอัปโหลดโค้ดนะครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดครบทั้ง 4 บอร์ดแล้วก็มาทดสอบการทำงานกันนะครับ หากทำงานถูกต้องเมื่อผมกดสวิตช์ที่ต่ออยู่กับบอร์ด ID 1 หลอด LED 1 ที่บอร์ดตัวรับจะต้องติด เมื่อผมกดสวิตช์ที่ต่ออยู่กับบอร์ด ID 2 หลอด LED 2 ที่บอร์ดตัวรับจะต้องติด เมื่อผมกดสวิตช์ที่ต่ออยู่กับบอร์ด ID 3 หลอด LED 3 ที่บอร์ดตัวรับจะต้องติด และเมื่อผมกดสวิตช์ที่ต่ออยู่กับบอร์ด ID 4 หลอด LED 4 ที่บอร์ดตัวรับจะต้องติดนะครับ และเพื่อพิสูจน์ว่าสถานะของสวิตช์แต่ละตัวนั้นถูกส่งออกมาจากบอร์ดตัวส่งคนละบอร์ดกัน ผมจะลองถอดบอร์ด ID 3 ออกและทดลองกดสวิตช์ดูอีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าเมื่อผมกดสวิตช์ตัวที่ 3 หลอด LED 3 บนบอร์ดตัวรับนั้นไม่ติด เนื่องจากว่าตอนนี้บอร์ดตัวส่ง ID 3 นั้นไม่ทำงานแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปผมจะลองถอดบอร์ดตัวส่ง ID 1 ออกและทดลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกดสวิตช์ที่ต่ออยู่กับบอร์ด ID 1 หลอด LED 1 บนบอร์ดตัวรับนั้นไม่ติดนะครับ ต่อไปผมจะลองถอดบอร์ดตัวส่ง ID 2 ออกแล้วทดลองดูอีกครั้งนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันกับบอร์ด ID 1 และบอร์ด ID 3 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการส่งข้อมูลผ่าน ESP-Now โดยบอร์ดตัวรับ 1 ตัว รับข้อมูลจากบอร์ดตัวส่งหลายตัว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ